บทพิสูจน์ ยิ่งเรือนจำที่ทำให้คุณภาพชีวิตนักโทษดี อาชญากรรมยิ่งลดลง ทำไมจึงเป็นเช่นนั้น ผมถูกจองจำในคุกทางกาย คุณถูกจองจำในคุกทางใจ ชีวิตรักหลังกรงขัง หลิวเสี่ยวโป นักโทษการเมืองผู้ได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพ มาร่วมวิเคราะห์สังคมผ่านประเด็นนี้ใน In Her View
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ In Her View วิเคราะห์สังคมผ่านข่าว เข้าใจข่าว เข้าใจคน เราพบกันที่นี่นะคะทาง Voice ที วี ค่ะ ทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์ มากันที่เรื่องแรกนะคะ คุณผู้ชมเมื่อวานแขกพูดข่าวที่ สปสช กระทรวงสาธารณสุข กรมราชทัณฑ์ กระทรวงยุติธรรมจะร่วมมือกันเพื่อปรับปรุงพัฒนาคุณภาพการเข้าถึงบริการสาธารณสุขของนักโทษในเรือนจำ แล้วแขกก็สัญญากับคุณผู้ชมว่าวันนี้นะคะ แขกจะเอาเรื่องราวของคุกที่น่าอยู่แต่ละที่แต่ละที่ในโลกนี้ ซึ่งมีคนทำลำดับไว้ค่ะ เป็น คลิปแมส ดอท คอม ค่ะ ทำไว้ว่า ยี่สิบห้า เรือนจำที่ว่ากันว่าดีและสะดวกสบายมากที่สุดในโลก แล้วก็แถมท้ายอย่างนี้ค่ะคุณผู้ชม จนใครๆก็อยากติดคุก จะบ้าเหรอคุณผู้ชมนึกดูว่าต่อให้คุกอ่ะมีคุณภาพเท่าโรงแรมหกดาว แขกถามคุณผู้ชมตรงๆว่าอยากติดคุกไหมคะ ลองอย่างนี้ วันนี้แขกให้คุณผู้ชมไปอยู่เซนต์รีจิสแต่ไม่ให้ออกไปไหนเลยนะ ให้ให้อยู่เหมือนติดคุกอ่ะ แต่เป็นห้องแบบโรงแรมเซนต์รีจิสเลยหกดาว ให้อยู่หกเดือน กินอาหารแบบในโรงแรมเลย แต่ห้ามออกไปไหนอยู่แต่ในนั้นน่ะ แขกถามว่าคุณผู้ชมอยากอยู่ไหม เพราะว่าในโลกนี้คุณผู้ชมมันไม่มีสำหรับชีวิตมนุษย์อ่ะ มันไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าความเป็นมนุษย์ มากเท่ากับอิสระเสรีภาพอีกแล้ว ต่อให้เอาไปขังไว้ในโรงแรมหกดาว ก็ไม่มีใครอยากโดนขัง เพราะฉะนั้นการที่จะไปจั่วหัวว่าคุกมันดีจนใครๆก็อยากติดคุกเนี่ย เป็นการจั่วหัวที่ คือแบบนี่ไม่มีความเข้าใจเลยเหรอเกี่ยวกับความความสิ่งที่มีคุณค่าต่อต่อมนุษย์ต่อความเป็นมนุษย์อะไรอย่างเงี้ย แต่อย่างไรก็ตามนะฮะ เราจะมาไล่ดูกันว่าคุกที่ว่าดีๆเนี่ยมันดีอย่างไรและทำไมจึงดีอย่างนั้น แล้วมันลดจำนวนอาชญากรรมได้อย่างไร พูดถึงหลักการการเอาคนไปขังคุกก่อนนะคะคุณผู้ชม หลักการมันมีแค่นี้เองว่าการลงโทษมนุษย์ที่เอาไปขังไว้ในคุกเนี่ยหลักการก็คือว่าเขาถูกลงโทษด้วยการลดทอนอิสรภาพแต่ไม่ได้แปลว่าสิทธิของความเป็นมนุษย์ของเขาจะต้องถูกลดทอนไปด้วยอันนั้นข้อที่หนึ่งนะคะและอย่างที่แขกพูดไปเมื่อวานนั่นก็คือในห้วงเวลาของที่ถูกจับกุมคุมขังนั้นคือห้วงเวลาที่มนุษย์เหล่านั้นนะคะควรจะได้รับการเตรียมตัวเพื่อออกไปสู่สังคมให้มีความสามารถที่จะออกกลับไปอยู่ในสังคมได้อย่างดีไม่ก่อให้เกิดปัญหาอื่นๆในภายภาคหน้าอีกนั่นคือปรัชญาของการที่คนเนี่ยถูกลดทอนอิสรภาพในฐานะที่เป็นโทษเอาละค่ะทีนี้มาดูก่อนว่าคุกที่ไหนนะคะที่เขาว่ากันว่ามันดีมากๆบ้างที่แรกนะคะอาจจะได้สัก สองสาม ที่ค่ะคุณผู้ชมเป็น Justice Center Leoben ที่ออสเตรียค่ะเป็นคุกสำหรับนักโทษในคดีความผิดทางอาญาที่ไม่รุนแรงมากนักเช่นขโมยสุนัขภายในคุกจะเป็นห้องนอนและห้องน้ำส่วนตัวรวมถึงห้องครัวมีทีวีมีสนามบาสมีห้องออกกำลังกาย อันนี้ไม่ใช่นะคะและพื้นที่กิจกรรมสันทนาการกลางแจ้งและสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆนะก็เรียกได้ว่าเป็นคุกที่อ่าเป็นภาพแบบนี้นะคะหรือว่าเป็นคุกที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีมากแต่คุกที่สเปนที่นี่น่าสนใจมากค่ะคุณผู้ชมคุกอารานฮุเอส Prison นะคะที่จังหวัดสเปนอันนี้นะคะภาพนี้ เป็นคุกสำหรับครอบครัวถ้าใครคนใดคนหนึ่งนะคะในครอบครัวถูกจับเช่นถ้าพ่อถูกจับลูกแม่นะคะภรรยาสามารถเข้ามาอยู่ในคุกด้วยได้คุณผู้ชมฟังก็อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยแล้วอย่างเงี้ยมันการลงโทษมันไม่มีความหมายสิถ้าแม่ถูกจับสามีซึ่งเป็นพ่อนะคะก็สามารถไปอยู่ในคุกด้วยได้เอาลูกไปอยู่ด้วยได้แขกไม่แน่ใจว่ามีภาพอื่นๆหรือเปล่านะคะเพราะว่าจะเห็นภาพเนอร์เซอรี่ที่ดูสวยงามมีอุปกรณ์มีอะไรพรั่งพร้อมดูดียิ่งกว่าอนุบาลราคาแพงๆบ้านเราซะอีกนะคะคือมีทั้งเนอร์เซอรี่มีโรงเรียนอนุบาล มีเอ่อห้องน้ำห้องนอนคือมีบ้านสำหรับครอบครัวอยู่ได้จริงๆถามว่าแล้วทำไมคุกคุกอารันฮุเอสที่สเปนนะคะอำนวยความสะดวกให้กับครอบครัวมากขนาดนี้แล้วมันเป็นการลงโทษจริงหรือเปล่าวิธีคิดมันเป็นอย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ชมลองคิดดูว่าถ้าใครสักคนหนึ่งในครอบครัวนะคะติดคุกเช่นพ่อติดคุก พ่อติดคุกยี่สิบปีสมมุติปัญหาที่เกิดขึ้นตามมาคืออะไรอาจจะเมียมีชู้ถูกไหมอ่ะแล้วลูกล่ะพ่อติดคุกลูกจะได้ไปโรงเรียนไหมรายได้ของคนในบ้านหายไปหรือเปล่า เด็กนะคะที่พ่อติดคุกเนี่ยจะกลายเป็นเด็กมีปมด้อยหรือเปล่าคือปัญหาสังคมจากการที่สมาชิกครอบครัวหนึ่งติดคุกและครอบครัวไม่ได้อยู่ด้วยกันน่ะมันอาจจะนำมาซึ่งปัญหาสังคมและปัญหาอาชญากรรมอื่นๆตามมาอีกนับไม่ถ้วนเป็นลูกโซ่ เพราะฉะนั้นวิธีจัดการคุกแบบอารันฮูเอสที่สเปนเนี่ยเขาก็คิดด้วยหลักการแค่นี้เองค่ะว่าเป็นการตัดวงจรอาชญากรรมที่จะเกิดขึ้นในอนาคตไม่ใช่ว่าสามีถูกจับเข้าคุกไปยี่สิบปีออกไปเอาเมียมีชู้คนที่ออกจากคุกก็เลยไปตามฆ่าชู้ของเมียส่วนลูกก็กลายเป็นเด็กแว้นเด็กสกอยเพราะครอบครัวมีปัญหาถูกเพื่อนล้อว่าพ่อมึงเป็นไอ้ขี้คุกขี้ยาก็กลายเป็นปัญหาสังคมอีกแยะต่อไปไม่ต่อไปไม่มีที่สิ้นสุดเขาก็เลยคิดการตัดวงจรอาชญากรรมก็คือว่าคุณต้องทำให้คุณภาพชีวิตของคนมันดีเอาพ่อติดคุกเหรอโอเคภรรยาเข้าไปอยู่ในคุกด้วยได้แล้วมีแล้วอยู่กันอย่างดีด้วยเอาเอาลูกไปเลี้ยงในคุกไหมลูกเข้าโรงเรียนลูกเข้าโรงเรียนอนุบาลมี เอ่อสิ่งอำนวยความสะดวกพรั่งพร้อมสำหรับจะมีชีวิตครอบครัวส่วนจะอยู่ตลอดจะเข้าเข้าออกออกอยู่แค่เดือนละครั้งหรือแค่มาเยี่ยมแบบเดือนละสองสามครั้งเอาลูกเอาเต้ามาอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวก็ไม่ว่ากันแล้วภาพนะคะของคุกเอ่ออารันฮูเอสเนี่ยถ้าคุณผู้ชมไปดูภาพ Google เข้าไปดูได้นะคะเราจะเห็นภาพครอบครัวอยู่ด้วยกันน่ารักมากแล้วผลที่ได้มันก็คือได้จริงๆนั่นก็คือว่าในบรรดาคนที่ถูกติดคุกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพ่อหรือแม่เนี่ยเมื่อเข้าไปอยู่ในคุกแล้ว ครอบครัวไม่มีปัญหาลูกเต้าไม่มีปัญหาได้เรียนหนังสือตามปกติ ปัญหาอื่นๆนะคะที่จะเกิดขึ้นกับสมาชิกครอบครัวที่เหลือเนี่ยมันก็ไม่เกิดขึ้นแล้วนี่คือจุดที่บอกว่าทำไมคุกดีๆจึงช่วยลดปัญหาอาชญากรรมจุดที่ลดคือมันเป็นการจัดการแบบนี้นะคะนี่คือการจัดการระบบคุกแบบสมัยใหม่ซึ่งสามารถตัดวงจรอุบาทของการเกิดอาชญากรรมเป็นวงจรอย่างเงี้ยต่อไปไม่มีที่สิ้นสุดในขณะที่คุกซึ่งมันล้าหลังอ่ะคุณผู้ชมเอาคนเข้าคุกไปออกมาปรับตัวเข้ากับสังคมนอกคุกไม่ได้แล้วก็ก่ออาชญากรรมใหม่ส่วนสมาชิกครอบครัวที่เหลือมีพ่อแม่ติดคุกลูกเต้ามีปัญหาก็กลายเป็นอาชญากรรุ่นใหม่ก็กลายเป็นวงจรของการเกิดอาชญากรรมต่อเนื่องเป็นลูกโซ่ไม่มีที่สิ้นสุดก็หวังว่านะคะแขกหวังว่าการปฏิรูปคุกการปฏิรูปเรือนจำแบบที่เราเห็นในสเปนหรือแบบที่เราเห็นในนอร์เวย์ในฟินแลนด์ในเนเธอร์แลนด์ในออสเตรียจะเกิดขึ้นได้ในเมืองไทยแล้วก็คิดว่ามันไม่น่าจะเป็นความหวังที่ที่หวังไม่ได้นะคะแล้วก็อยากจะให้คุณผู้ชมมาร่วมหวังแบบนี้กับแขกด้วยเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้านะคะไปฟังเรื่องรักที่ทั้งเศร้าทั้งโรแมนติกของนักโทษการเมือง ของจีนค่ะ
No Ego สนับสนุนโดย Export Shop
หลิวเสี่ยวโปนะคะซึ่งเขาเสียชีวิตไปเมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคม หลิวเสี่ยวโปคือนักกิจกรรมเพื่อสิทธิมนุษยชนได้รับรางวัลโนเบลแล้วก็ถูกทางการจีนคุมขังเพราะว่าต่อต้านรัฐบาลนะคะเขาถูกจับกุมตัวเนื่องจากเรียกร้องให้ประเทศจีนเปลี่ยนการปกครองนะคะเป็นประชาธิปไตยแล้วก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับการแถลงการกฎบัตรศูนย์แปดแล้วก็ถูกทำให้เอ่ ถูกจับกุมนะคะจำคุกเป็นเวลาสิบเอ็ดปีในข้อหายุยงให้เกิดการบ่อนทำลายอำนาจรัฐนั่นคือข้อหาที่เขาได้รับค่ะคุณผู้ชมแล้วเขาก็อยู่ในคุกนะคะแล้วก็เป็นมะเร็งในที่สุดก็เสียชีวิตทั้งๆที่องค์หลายๆประเทศนะคะก็พยายามจะเรียกร้องให้มีการปล่อยตัวเขาออกมารับการรักษาที่ต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นประเทศเยอรมันแล้วก็ องค์กรสิทธิมนุษยชนต่างๆนะคะรวมทั้งรัฐบาลของสวีเดนผู้ให้รางวัลโนเบลแก่เขาก็บอกว่าตอนที่เขาป่วยหนักก็มีการเรียกร้องว่าเขาควรจะได้รับการรักษาแต่ท้ายที่สุดค่ะคุณผู้ชมเขาก็เสียชีวิตไปนะคะในวัย หกสิบเอ็ด ปีอย่างไรก็ตามค่ะคุณผู้ชมในรายงานข่าวของ บี บี ซี นะคะได้นำเสนออีกด้านหนึ่งของชีวิตหลิวเสี่ยวโปค่ะบทความนั้นชื่อ The Love That Survived a Chinese Labor Camp ความรักนะคะที่เอ่อเป็นความรักที่มีชีวิตรอดมาได้จากการถูกกักขังนะคะในค่ายกักกันแรงงาน เรื่องมันเป็นอย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมชีวิตของหลิวเสี่ยวโปเนี่ยเขามีภรรยานะคะมีคนรักซึ่งรักกันมากแล้วในชีวิตคู่ของทั้งคู่เนี่ยครึ่งหนึ่งนะคะของชีวิตการแต่งงานของเขาครึ่งหนึ่งของชีวิตรักของเขาเนี่ยเป็นชีวิตที่อยู่ในคุกหลิวเสี่ยวโปค่ะแต่งงานกับภรรยาคือหลิวเซียนะคะในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก การแต่งงานครั้งนั้นนะคะก็ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆนะคะต้องทำการขออนุญาตอะไรมากมายแต่อย่างไรก็ตามมันก็เป็นชัยชนะเล็กๆเพราะว่าเมื่อแต่งงานกันอย่างเป็นทางการแล้วก็ทำให้ หลิวเซียมีสิทธิ์ที่จะไปเยี่ยมเขาที่ Labor Camp ได้นะคะด้วยระยะทางจากปักกิ่งเนี่ยไปที่ค่ายกักกันแรงงานเนี่ยค่ะคุณผู้ชมใช้ระยะเวลาเดินทางนะคะ หนึ่งพันหกร้อย กิโลเมตรแล้วเธอก็ไปเยี่ยมเขาทุกเดือน แล้วหลิวเซียซึ่งเป็นกวีเป็นนักเขียนด้วยนะคะก็เคยเขียนบทกวีไว้เกี่ยวกับการไปเยี่ยมหลิวเสี่ยวโปนะคะท่อนหนึ่งของบทกวีของเธอเนี่ยบอกว่าในการเดินทางอันแสนไกลนี้นะคะแล้วเมื่อได้ไปไปเยี่ยมกันแล้วเนี่ยก็ยังไม่สามารถจะเอื้อมมือไปสัมผัสกันได้ทั้งคู่แต่งงานกันที่โรงอาหารของค่ายกักกันแรงงานนี่เองค่ะในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า นะคะอ๋อไม่ใช่ค่ะเขาแต่งงานกันในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก หลิวเสี่ยวโปนะคะก่อนหน้าที่เขาจะถูกจับเขาเป็นนักเขียนนะคะแล้วก็เป็น professor ที่มีอนาคตไกลในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ค่ะเขาอยู่ที่นิวยอร์กแล้วก็กลับมาเมืองจีนนะคะมาประท้วงที่เทียนอันเหมินเขาเป็นเขาเป็นคนที่มีส่วนในการช่วยเจรจาต่อรองไม่ให้นักศึกษาถูกฆ่าทำร้ายว่ากันว่าถ้าไม่มีหลิวเสี่ยวโปนะคะจะมีนักศึกษาถูกฆ่าตายมากกว่านี้อย่างไรก็ตามค่ะหลังจากเหตุการณ์ของเทียนอันเหมินนะคะเขาก็ถูกกักกันไปถึงยี่สิบเดือนพอออกมาค่ะก็สูญเสียทุกอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นบ้านอาชีพการงานหลังจากนั้นนะคะเขาก็พบรักกับหลิวเซียซึ่งเป็นนักเขียนเป็นกวีแล้วก็มาใช้ชีวิตร่วมกันค่ะที่ปักกิ่ง ในชีวิตคู่นะคะหลังจากที่เขาถูกปล่อยตัวออกมาจากถูกกักกันแน่นอนนะคะก็จะเป็นผู้ที่ถูกจับจ้องนะคะถูกจับตาโดยรัฐบาลในระหว่างที่อยู่โดยที่ไม่ได้ถูกจับเนี่ยค่ะก็จะมีการถูกสอดส่องสอดแนมนะคะมีเจ้าหน้าที่รัฐมาคอยดูอยู่ตลอดเวลาซึ่งเพื่อนของเขาก็บันทึกเอาไว้นะคะบอกว่าเออก็ต้องเข้าใจนะในเวลาที่รัฐบาลต้องการที่จะก่อกวนใครสักคนที่เป็นที่เขาเห็นว่าเป็นศัตรูของรัฐสิ่งแรกที่รัฐบาลจะทำนั่นก็คือต้องพยายามไปรบกวนชีวิตส่วนตัวของคนคนนั้นให้มากที่สุดนะคะไปเยี่ยมบ้านไปดูว่าวันนี้คุยกับใครมีใครมาหาอ่านหนังสืออะไร เสี่ยวโปนะคะเคยบอกกับเพื่อนว่าเขาไม่เคยคิดจะมีลูกเลยไม่ว่าจะเป็นลูกสาวหรือลูกชายนะคะเพราะเขาไม่อยากให้ลูกเขาโตมาด้วยการเห็นพ่อเนี่ยถูกตำรวจหิ้วตัวออกไปจากบ้าน อย่างไรก็ตามค่ะคุณผู้ชมหลังจากที่เขาโดนข้อหาเป็นภัยต่อความมั่นคงของรัฐไปแล้วนะคะเขาก็ เอ่อ ต้องแยกนะคะกับภรรยาแล้วก็ถูกจับในปี สองพันเก้า ค่ะคุณผู้ชมในตอนหนึ่งที่เขาแถลงต่อศาลนะคะในท่อนท้ายๆเนี่ยเขาได้พูดถึงภรรยาแบบนี้นะคะบอกว่าปีแล้วปีเล่ากับชีวิตที่ไร้เสรีภาพความรักของเราเปลี่ยนไปด้วยความขมขื่นที่ถูกเติมเข้ามาโดยปัจจัยภายนอกและเป็นความขมขื่นที่ยังค้างคาอยู่ชั่วนิจนิรันดร์ ผมถูกจอกผมถูกจองจำในคุกทางกายคุณถูกจองจำในคุกทางใจความรักของคุณคือแสงสว่างที่ลอดเข้ามาระหว่างซี่กรงที่คุมขังกระทบไปทุกอนูแห่งผิวหนังความอบอุ่นของมันแผ่ซ่านไปทั่วร่างทำให้ใจผมสงบเปิดกว้างสว่างไสวแล้วทำให้ทุกๆนาทีที่ถูกจับกุมของผมมีความหมายความรักของผมที่มีต่อคุณเต็มไปด้วยความเสียใจสำนึกผิด และผมแทบจะทรงตัวไว้ไม่ได้ภายใต้ภายใต้ความหนักหน่วงแห่งความสำนึกผิดนั้นคุณผู้ชมนี่คือสิ่งที่หลิวเสี่ยวโปนะคะพูดถึงภรรยาของเขาแล้วก็ได้แถลงต่อศาลนะคะตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ในปี สองพันสิบ นะคะหลิวเสี่ยวโปก็ได้รับรางวัลโนเบลแต่นั่นก็ไม่ได้ช่วยทำให้เขาได้ออกจากคุกหรืออะไรเลยนะคะ เมื่อหลิวเสี่ยวโปได้รับรางวัลโนเบลค่ะภรรยาของเขาซึ่งก่อนหน้านั้นนะคะก็เป็นนักเขียนเป็นกวีเป็นหญิงสาวที่มีอนาคตสดใสเป็นลูกสาวนายธนาคารนะคะซึ่งเธอควรจะมีชีวิตที่แบบสดใสอ่ะอยู่ในชนชั้นที่ถือว่าเป็นอภิสิทธิชนของสังคมจีนแต่เมื่อเธอนะคะแต่งงานกับหลิวเสี่ยวโปด้วยความรักแล้วก็อยู่กันมาด้วยอุดมการณ์ที่อยากจะต่อสู้นะคะเพื่อ เพื่อสิ่งที่ตัวเองเชื่อเพื่ออุดมการณ์นะคะสิ่งที่หลิวเสี่ยวโปเรียกร้องมาตลอดก็คือเรียกร้องให้จีนปกครองด้วยเลิกปกครองด้วยระบบพรรคเดียวแล้วนั่นนะคะ Article แปดนั่นแหละค่ะที่ทำให้เขาถูกจองจำถึง สิบเอ็ด ปีพอหลิวเสี่ยวโปได้รางวัลโนเบลนะคะคุณผู้ชมสิ่งที่รัฐบาลจีนปฏิเสธมาตลอดแต่สิ่งที่ สำนักข่าวต่างชาตินำเสนอก็คือว่าภรรยาของเขาค่ะก็ถูกกักขังไว้ในบ้านนะคะถูก house arrest แล้วก็เขาบอกว่าการที่ภรรยาเขาถูกกักขังไว้ในบ้านแล้วก็ถูกสอดแนมนะคะถูกจำกัดว่าติดต่อใครได้ใครไม่ได้โทรหาใครมีใครมาเยี่ยมก็ถูกจับตามองอย่างใกล้ชิดอย่างนั้นตลอดเวลาเพื่อที่จะเป็นแรงกดดันให้กับหลิวเสี่ยวโปที่ถูกอยู่ในคุกด้วยแล้วเพื่อนของเขาก็บอกว่าก็ไม่แน่ใจด้วยนะว่าหลิวเสี่ยวโปที่อยู่ในคุกเนี่ยรู้หรือเปล่าว่าภรรยาของตัวเองถูก house arrest หลังจากถูก house arrest หรือถูกคุมขังภายในบ้านสองปีนะคะหลิวเซียก็เป็นโรคซึมเศร้าค่ะเอ่อแล้วก็สุขภาพกายสุขภาพจิตนะคะก็ค่อยๆทรุดโทรมลงอย่างต่อเนื่องทั้งคู่ได้พบกันครั้งสุดท้ายนะคะก็เมื่อหลิวเสี่ยวโปเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายแล้วก็ถูกส่งตัวมาที่ โรงพยาบาลทางตอนเหนือของจีนนะคะแล้วก็ การที่เขาจะไปรักษาตัวต่างประเทศเนี่ยหลิวเสี่ยวโปเองก็เป็นห่วงด้วยว่าถ้าเกิดเขาออกไปนอกประเทศแล้วภรรยายังอยู่ในประเทศจะปลอดภัยหรือเปล่าถามว่าตอนนี้นะคะหลิวเสี่ยวโปก็ตายไปแล้วหลิวเซียนะคะซึ่ง อยู่ในบ้านนะคะแล้วก็ไม่ค่อยได้ออกไปไหนแล้วออกไปไม่ได้เนี่ยเหลืออะไรที่เป็นอนุสรณ์แห่งความรักอันนี้เอาไว้บ้างเขาก็บอกว่าในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ที่หลิวเสี่ยวโปถูกจับค่ะเขา หลิวเซียนะคะเขียนจดหมายถึงเขาประมาณสามร้อยฉบับแล้วหลิวเสี่ยวโปก็เขียนจดหมายมาถึงหลิวเซียนะคะประมาณสามล้านคำแต่นะคะในหลายๆครั้งที่ถูกเจ้าหน้าที่ค้นบ้านนะคะจดหมายสามร้อยฉบับและจดหมายจำนวนสามล้านคำที่คู่รักนะคะซึ่งใช้ชีวิตครึ่งหนึ่งเนี่ยอยู่ในคุกเนี่ย สิ่งนั้นนะคะก็ไม่เหลืออยู่แล้วแล้วก็ไม่รู้ว่าหายไปไหนนี่ก็เป็นเรื่องความรักของนักต่อสู้ทางการเมืองนักต่อสู้ที่ทำเพื่ออุดมการณ์ของตัวเองแต่ราคาที่ต้องจ่ายมันแพงเหลือเกินและแขกก็ไม่แน่ใจนะคะว่า ถึงทุกวันนี้จะมีใครกล้าจ่ายในราคา ที่แพงขนาดนี้เพื่ออุดมการณ์ที่ตัวเองเชื่อแล้วก็เพื่อประเทศชาติที่ตัวเองรักนะคะไม่แน่ใจจริงๆว่ายังจะมีใครเอ่อที่จะเสียสละได้ขนาดนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะคุณผู้ชมช่วงหน้านะคะไปคุยกันเรื่องใกล้ๆตัวเรื่องปากเรื่องท้องบ้างค่ะ
มูลนิธิไทยคม ให้โอกาสสร้างอนาคต
กลับมาพบกับช่วงสุดท้ายของรายการ In Her View ค่ะคุณผู้ชมสั้นๆนะคะมากันเรื่องปากเรื่องท้องเรื่องใกล้ตัวมากนั่นก็คือเรื่องสารกันบูดในขนมจีนตอนนี้นะคะเมนูที่ฮิตกันมากแล้วอยู่เป็นไวรัลในอินเทอร์เน็ตก็คือยำขนมจีนใช่ไหมคะแล้วทุกคนก็รู้สึกว่าอุ้ยกินยำขนมจีนผอมกินแล้วสุขภาพดีเป็นอาหารเพื่อสุขภาพยำขนมจีนใส่ปลาทูแต่ปรากฏว่าศูนย์ทดสอบฉลาดซื้อมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคนะคะ ทดสอบสารกันบูดตกค้างในขนมจีนรอบที่สองคุณผู้ชมทดสอบไปนะคะสิบเจ็ดตัวอย่างทั้งสิบเจ็ดตัวอย่างค่ะมีสารปนเปื้อนเป็นสารกันบูดเรียกได้ว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ สิบเจ็ด ตัวอย่าง สิบเจ็ด ยี่ห้อไม่มียี่ห้อไหนไม่มีสารกันบูดนะคะแล้วก็มีสองยี่ห้อค่ะที่มีสารกันบูดเกินกว่าที่ร่างกายควรจะได้รับ การปนเปื้อนของสารกันบูดนะคะ ต้องมีปริมาณไม่เกินพันมิลลิกรัมต่อกิโลกรัมเพราะฉะนั้นมีอยู่สองยี่ห้อค่ะที่มีมากถึง หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดห้าห้า มิลลิกรัมต่อกิโลกรัมเพราะฉะนั้นง่ายๆเลยนะคะคุณผู้ชมอย่าคิดว่าอุ้ยยำขนมจีนอาหารคลีนคลีนใส่ปลาทูกินแล้วดีต่อสุขภาพเพราะว่าตรวจออกมากี่ครั้งกี่ครั้งเนี่ยเส้นขนมจีนที่ขายกันตามท้องตลาดท้องตลาดเนี่ยมีสารกันบูดหมดเลยแต่จะมีมากมีน้อยนะคะจะตกค้างสะสมเป็นพิษเป็นภัยต่อร่างกายของเราแค่ไหนเนี่ยคงต้องเป็นวิจารณญาณเป็นวิจารณญาณแล้วก็เป็นข้อควรระวังของผู้บริโภคเองแล้วล่ะค่ะเพราะว่าชีวิตของคนไทยอย่างเรานะคะจะไปหวังพึ่งอย.หวังพึ่งรัฐหวังพึ่งอะไรจะมาสำรวจกวดขันว่าอุ้ยจะต้องขนมจีนจะต้องมีนะปริมาณสารกันบูดปริมาณสารตกค้างเอ่อวันหมดอายุอะไรอย่างเงี้ยจะเขียนให้มันชัดเจนตรวจสอบให้เป็นมาตรฐานก็คงจะยากนิดนึงแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวคงต้องหัดทำขนมจีนกินกันเองแล้วนะคะเพื่อความปลอดภัยวันนี้รายการ In Her View ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วเราพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ